ลักไทยกันย้ำสาเนาะพี่น้องลักไทยกันย้เสอดนี่เขากระจายย้ำสอดพี่น้องเอ้ยย้ำสอดวันนี้ก็นอนหน้ามานอนหน้าพี่น้องหน้าไปย้ำสอดก่อนประมาณบ่เดี๋ยวเขาไปลุ้นน้ำกันเนาะย้ำสอดย้ำปานย้เสอดกับบรรยากาศสลัวสลัวแบบนี้แหละน้ำหมอกตกหมอกตกอากาศมันจะเริ่มเย็นๆแล้วล่ะ cá lươn dính một bọn ừ, hù, hù, khảo, khảo một cá lông hen này khẩu khẩu đang ngâm phi động khẩu xí lộng mà là kiểu bộ thân mình Hãy subscribe cho nó, Ghiền Mì Gõ Để không บรรยากาศยามเช้าพี่เนาะพยายามต้นตอนยามสดว่าชิมานบ่กเดี๋ยวเรากลับไปลุ้นน้ำกันเลยเนาะเรากลับไปลุ้นตัเบิ่งน้ำกันเลยไปเรื่อยๆพี่น้เนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่พี่เนาะขอนาวันพี่เนาะเออขอนาวันเรา มาปัไนได้พี่เ้องเอ้ยขนาดวันพอได้เริ่มอยู่ดอกซิวเนาะปลาซิวขอนนำยังปลทันขอนไปได้นำกันยังมีลยยังมีนำหลายอยู่ให้หน้ากันได้ มองคนใส่เบ็ดมองคนใส่เบ็ดพี่น้องก็ลอลงมาเท้าหวยล่อหวยล่อห้องพี่ละนั่งหวยโอ้มีปลาเนี่ย มื้อกลายอยู่นี่ไหอยู่ นี่คือบุงฮอดสิ่พยายามตอดเนาะพยายามตอดมาสีมันบ่ก็ลองกดยามบึงโอ้พยถอดไว้เนาอนะมันหลักยามแล้วบุญของคนยามเพียบน่อยโอ้ มึงแล้วเขากระชีย้ำให้แล้วแหละตากัได้รบ่มีดอกชุดเลยสั่นอโอ้ยดูสิเราไปแยมึงกัน มันเออเดี๋ยวนี้เอานะว่ามียังเพิ่นบานนิดกว่าบ่มีนี่แต่ขี้เยอะ ที่สองที่สามกันเลยเนาะที่สองีกจินี่ว่ะร้ยงูคนทำกิจก้รมอ้ยอุ้ยน้อยลอยลอยอยู่ มีงูดำม,มันแต่นงูเถอะงูกกินปลาที่น,อน,น้องเล้วมืงด้ยๆออเพื่อนนี่เออมีอีปูตัวนึงที่นอ้องอีปูกับข้องแต่ยงยง

À, để đi cua thầu nhộng cái này không khỏi đây sẽ phú ít thầu cả phân nữa nó à, để phú thầu một đây Bisa, ini pisang ini pisang Tak pisang ini pisang

Hồi nóng. Hàng tồn, hàng và này cắt cho tam nọng nè thằng hàng hàng นำผมอ่าก็ใส่สอนรักปลาไว้ <c oughs> นี่ามาลรุนนำกันเลยเนาะ <c oughs> มาสีมาหนิยังไงเฮ้ยลบเละเต็มหมดพี่นกเยอะหมด Ba ba bà ba <laughs> ba nào ba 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 mà ba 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 ก็ดำๆพอบรรยากาศนนี้ก็เป็นวัดสักหน่อยพี่น้เราตึกๆกระจายดูโอ้มีอยู่พี่น้องปลาซิวเนอฟปลาเนง Rồi cùng đậm tụ điệu tinh cái này Rồi xa có khỏi Đây cái bú y thầu Rồi ừ, đây y thầu lẹo phía nọ Bú thầu Kau tahu pula Ha Kau pula Oh tu nya ikat ku Kau pula Kita dah jumpa money lah Kau pula Kau pula Ha นี่อะไรสกอสัมนี่เด้อะไปนอไรมกอยู่พี่น้องอือประมาณนี้แหละกันให้อยู่องจีนขอเขานคนใดทั้งปูทั้งปลา จต่ยังเหล่าก็เมื่อพี่น้องเมื่อกูอกอ้พี่นอ้องนี่คือลีพี่นอ้องโอ้ลีบอยสีเฟันลีคนน่ะลีป่าโอเป็นอีหยังแตกโยกพี่น้องเลยลีนี่คือลี nè Hope. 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 Hope nằm làm đây đây mình đã cất động mạnh nhắm sầu thì nó ơi cắt cái gì của nó mà sạt bản hầu làm thông thống nào mạnh động mạnh cái động mạnh thông mà นี่พวกจักแผ่พวกใครเตมกันบาดนี่จักแผ่นี่ต้องเอาละกันงามนี่พี่ uhuh, Ờ, mà xong xuân đong mày phi nhỏ ừ. mày thăm mặt sạch mày phi nhỏ mày phi nhỏ này thôi mày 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 ครับพี่น้องมายามตอนยามทอดยามป่าในยามเช้าแล้วก็ชมธรรมชาติบรรยากาศในยามเช้าบรากาศชื่นในบ้านนอกบ้านเฮาเนาะนี้ก็ก็ขอลาพีงนี้กนเด้อพี่น้องเอ้จบเนี้แหละคลิปนี้ก็ได้มียงละสดีสดี